สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับ รายการ
ฟองฟอดซันเดย์ครับ
ฟองฟอด Sunday นะครับจากพวกเรา Engineer ฟองฟอดนั่นเองนะครับทีมงาน Engineer ฟองฟอดนะครับก็เห็นผมกับพี่บอมอีกแล้ว
ใช่ครับ
นะครับมาเหมือนเดิมแล้วก็มีกีตาร์สวยๆนะครับไฟวิ่งกระพริบกระพริบให้ ให้เพื่อนๆดูอยู่กันอยู่นะครับสองตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วก่อนตอนที่แล้วเราเล่าให้ฟังหมดแล้วว่าซื้อที่ไหนอะไรบ้าง
อ่า อ่าใช่ครับ
นะครับชี้เป้าให้เรียบร้อยแล้วราคาก็คร่าวๆไป
ถูกต้อง ครับ
นะครับ ทีนี้มา part นี้บ้าง part นี้เราจะพาไปไปทำจริงแล้ว
อืม
นะครับว่าการ production เจ้าตัว body ตัวนี้นะครับเอา body นี้ก่อนนะ
ครับ
เรื่องเรื่องอื่นคือมันเป็น purchase part คือมันเป็นอุปกรณ์ที่เราซื้อเอา
ถูกต้อง ครับ
pick up อะไรก็แล้วแต่ที่เล่าเล่าฟังตอนที่แล้วคือซื้อมาหมดเลย
ครับ
ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน เพียงแต่ว่าเอาเข้าในโมเดล แคด นะครับเพื่อที่จะออกแบบตำแหน่งรูเจาะนู่นนี่นั่นยึดยังไงเท่านั้นเองนะครับทีนี้เราเข้ามาในส่วนของที่เป็นไฮไลท์ของเราจริงๆสักทีหนึ่งนะครับของการทำตัว
ครับ
body กีตาร์ตัวนี้นั่นเอง นะครับเราไม่พูดถึงไม้เราไม่พูดถึงอุปกรณ์อื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะพูดถึงงานตัวนี้ที่เป็น อะคริลิก
ครับ
ใสๆสวยๆแบบนี้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรา เราจะให้พี่บอมนะครับพาเพื่อนๆนะครับไปไปทำความรู้จักว่า ตัวเนี้ยมันมันทำยังไง
ครับ
ถ้าเราจะอยากจะทำอย่างนี้ขึ้นมาบ้างต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนมีอะไรบ้างแล้วใช้ เทคโนโลยีอะไรใช้เครื่องมืออะไรในการทำบ้าง
อืม
นะครับ โอเค
ก็จะมีส่วนแรก
อืม
จริงๆ body ของเราแยกเป็นสองส่วนครับ
ครับ
คือถ้ามอง มองข้างๆแล้วนะครับ
อ่ามาแล้วผมถือให้ก็ได้อ่ะ
อ่าได้
อ่านี่ออกปุ๊บ
ของเราจะแบ่งเป็น พลาสติก
มองเห็นไหมเพื่อนๆมองเห็นไหมเห็นนะ
อ่า
อ่าก็คือจะมีตรงนี้ส่วนนี้ครึ่งหนึ่งตรงนี้เลยป่ะ
อ่า ใช่ครับ
อ่าตรงนี้
เราจะแบ่งเป็นสองส่วนครับ ส่วนแรกเราจะใช้เป็น material ที่เป็นเรซินนะครับ ถามว่าทำไมใช้เรซินนะครับ
อ๋อตัวนี้ตัวตัวบนตัวท็อป
ตัวบนอ่าตัวนี้นะครับ
อ่าครับ
ถ้ามองดีในดอกไม้นะครับ ดอกไม้ตัวนี้มันจะฝังใน body
อ่าก็คือไอ้ที่เราเห็นลายอย่างนี้
ใช่
อ่าโอเค
ซึ่งตัวนี้ของเรามีเครื่องปริ้นที่เป็นปริ้น สาม ดี เลยที่เป็นเรซินนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมหันหน้าไปอ่ะพี่พี่พี่บอมพูดไปเรื่อยๆครับ
อ่านะครับ เราก็จะใช้ SOLIDWORKS แหละออกแบบออกแบบที่เป็นแค่ ตัว part ตัว body มันนะครับ
อ่า
แต่ว่าดอกไม้
ก็คือโครงของมันนั่นแหละ
อ่าโครงมันนะครับ
อ่าขึ้น body มาทั้งตัวเลยทั้งแผงทั้งแถบนี้เลยโดยที่มีการหลบเว้านู่นนี่นั่นของปิกอัพของ
ใช่ ใช่ครับ
bridge ของอะไรไปเรียบร้อยแล้วของคอตรงนี้ก็ต้องเว้าหลบไปยังไงนะครับเรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่
SOLIDWORKS มานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงต่อพี่บอม
ใช่ครับ เสร็จแล้วเรา save part ออกเป็นอ่า เอส ที แอล ไปเข้าในโปรแกรม ZBrush นะครับ
อ่า
ซึ่ง ZBrush ก็คือมันจะเป็นโปรแกรมเขียนพวกกราฟิกอะไรเงี้ยมันจะเขียนง่ายกว่า SolidWorks
อ่าครับ ก็คือเป็น ทรี ดี อีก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 ซอฟต์แวร์หนึ่ง
ประมาณนั้นใช่ครับ
นะครับมี library ต่างๆให้เราปั้นโมเดลได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าลำพังจะเอาเอาดอกไม้ที่มาแปะใน
ใช่นะครับ
SOLIDWORKS เนี่ยมันก็จะแบบเป็นได้แค่ texture บางๆแค่แบบ
อ่า
ทู ดี
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมองมาดีๆนะครับในกีตาร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะให้มีการถ่ายรูปส่งให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนนิดนึง ถ้าเรามองดีๆเนี่ยดอกไม้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันเป็น ทรี ดี โมเดล
ใช่
มันมีความนูนความลึกความเว้านะครับความโค้งมนต่างๆด้วย
ถูกต้องครับ
มันถ้าเรามองข้างหน้าอย่างเงี้ยโอเคมันก็แบบเห็นเป็น ทู ดี ใช่ไหมแต่ถ้าเรามองมองดีๆจริงๆคือมันเป็นมันเป็นงานงานสามมิติจริงๆที่
ใช่ ใช่ ดอกไม้คือฝังใน
เหมือนเอาดอกไม้มาวางไว้นั่นแหละแล้วเรซินราดทับไป
อ่า ใช่ครับ
นะครับอารมณ์ประมาณนั้นนั่นเองอ่าโอเคแล้วแล้วตัวนี้เราใช้อะไรมาเรซินตัวนี้เราทำมายังไง
เราทำจากโปรแกรม ZBrush เสร็จแล้วเราเซฟเป็น เอส ที แอล เหมือนเดิม
อืม
ไปเข้าเครื่องปริ้นนะครับ
นี่
อ่า
พระเอกของเรา
ใช่ เครื่องปริ้นชื่อ Stratasys รุ่น
อ่า
เจ แปดสองหก นะครับอ่า
นี่นะครับสนใจที่จะแบบมาดูเครื่องปริ้นว่าเฮ้ยมันปริ้นแบบอย่างนี้ได้แล้วเอาไป adapt งานอื่นยังไงบ้างก็ลองติดต่อทีมงานเราเข้ามาก็ได้นะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ก็คือ เราสามารถที่ปริ้นเรซินใสๆแบบนี้พร้อมไปกับปริ้น ดอกไม้ไปด้วย
ดอกไม้ใช่
ออกมาทีเดียวคือเสร็จเลย
ถูกต้อง
นะครับ
ซึ่งซึ่งการปริ้นนะครับ สเกลคือหนึ่งต่อหนึ่งเลย
อ่า
พี่ตั้งมาอย่างเงี้ยสามสิบเซน มันปริ้นออกมาสามสิบเซนเลยนะใช่
อ่า ก็เป๊ะเลย นะครับ
คือแบบสเกลนี้แม่นมากนะ
ก็คือตำแหน่งที่เราหลบนู่นนี่นั่นคือแม่นยำแน่นอนถ้าไฟล์แคดเราถูกต้องเรียบร้อยแล้ว
แม่นยำเลย ถูกต้องครับ
อ่าโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำฝาหน้ามันนะครับพอเราได้แล้วได้ปริ้นสั่งปริ้นมานะครับก็ใช้เวลาน่าจะ
ใช่ ประมาณ
ในระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
นะครับเครื่องตัวนี้พอได้ออกมาแล้วก็ทำผ่านกรรมวิธีในการ ปรับผิว
อ่าใช่
ในการเอามาขัดด้วยนู่นนี่นั่นแล้วขัดยังไงครับพี่บอมตัวนี้
มันก็จะมีเครื่องมือเป็นบอสบอสลมนะครับ
อ่า
ซึ่งไปดูมาแล้ว ผมดูผ่านๆ เป็นบอสลม
ครับ
นะครับ บอสลมรู้สึกจะบอสตอนนั้นจะสองหมื่นรอบ แต่เขาคงไม่ใช้สองหมื่นรอบหรอกไฟไหม้พอดีนะ
อ่า อ่าครับ อาจจะละลายตรงนี้ได้มันร้อนจัด
อ่า ใช่ ก็จะมีน้ำยา
น้ำยา
นะครับ ก็จะ
ก็คือการขัดเรซินนั่นเองที่เราที่เราเคยเห็นพวกเวลา
อ่าประมาณ
DIY เรซินเนี่ยตอนแรกมามันจะขุ่นๆนะ
ใช่ ถูกต้อง
เขาคือคือมันใสตอนแรกหล่อมาใสแล้วก็มีการปาดผิวให้มันให้มันเรียบให้ surface หน้านี้มันเรียบจริงๆพอมันปาดผิวไปปุ๊บตัวนี้มันขุ่นเลย
ใช่ ใช่
ขึ้นขุ่นแบบว่าไม่ใสแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีน้ำยาแล้วก็ใช้กระดาษกระดาษกระดาษทรายขัดให้เรียบจริงๆแล้วก็มีการปัดเงา
ครับ อ่า
อารมณ์เหมือนใช้ลูกปัดมาปัด
ครับ
นะครับลูกผ้ามามาใช้น้ำยาแล้วก็มันจะกลับมาใสปิ๊งแบบนี้เลยนะครับ
อ่านะ
อ่าโอเคนะครับอันนี้คือส่วนส่วนของตัว
อ่า
top ข้างหน้านี้
ถูกต้อง
นะครับแล้วตัวต่อไป
ต่อไปมาดู body ชิ้นตัวหลังครับ
นี่ตัวนี้
อ่า
อ่ามองข้างอีกทีหนึ่งก็คือเมื่อกี้นิ้วแผ่นนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อันนี้คือตรงนี้แหละ
อืม
ความหนาอยู่ตรงนี้ ทั้งตัวนี้เลย ตัวนี้วัสดุคืออะไรพี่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 บอมอันนี้ใช้เรซินอีกไหม
วัสดุ ตอนนี้ไม่ได้ใช้เรซินครับ
อ่า
จริงๆ คือถ้าเราปริ้นทั้งตัวเนี้ยก็คือมันอาจจะเสียเวลาแล้วก็เสียแบบค่าใช้จ่ายสูงอะไรเงี้ย
อ่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่แหละแล้วมันหนาด้วย
ต้อง ใช่ เราก็เลยเลือกใช้เป็นอะคริลิก
นี่ตัวนี้เป็นอะคริลิกนะครับ
อ่า ใช่ ซึ่งอะคริลิกก็คือ โมเดลตัวนี้ก็เอามาจาก SOLIDWORKS แหละ
อ่าอันนี้ก็ออกแบบด้วย SOLIDWORKS อยู่แล้วอยู่แล้วนะครับ
ใช่
เพราะว่า
นะ
มันต้องมีการประกอบกันอยู่นะครับ
ถูกต้อง
อ่าโอเค แล้วยังไงต่อตัวนี้การผ่านกรรมวิธีใดมาครับ
อ่าซึ่งเรามีแบบใน SOLIDWORKS คือมันต่อยอดในงาน แคม ก็คือง่าย เราก็ต่อยอดใน
อ๋อ
อาจจะใช้เป็นตอนนี้เราใช้เป็น SOLIDWORKS อ่า SolidCam ครับตัวทีอ่า
อ่า
SolidCam ทำ G-code ออกมาเลย
ก็ก็คือ SOLIDWORKS เขียนงานประกอบเป็น ทรี ดี นะครับ แล้วก็ใช้ SolidCam ในการ
ใช่
generate G-code นะครับเพื่อที่จะไปอันนี้เราใช้กรรมวิธีในการผลิตคือเป็นเครื่อง
ทำ อ่าถูกต้อง
CNC
ใช่
อ่าขึ้นมาบนเครื่อง CNC แล้วก็มันก็จะกัดให้มันออกมาเป็นชิ้นงานแบบนี้ เพราะว่าตัวนี้นะครับด้านหลังเองก็มีการเว้าเว้าหลบสายไฟ เว้าหลบอุปกรณ์วงจรเสียงนู่นนี่นั่น
อ่า
นะครับไว้เอาไว้ใส่อุปกรณ์ชุดไฟที่เป็นไฟกระพริบอะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับหลบสายไฟต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็เจาะคอเจาะอะไรไว้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จำเป็นที่จะต้อง ผลิตโดยการใช้เครื่องจักร CNC
ใช่นะ
นะครับเครื่อง CNC อันนี้เราใช้บริการที่ไหนมา Rapid
Rapid Prototype ครับ
Rapid Prototype นะครับก็ รับขึ้นชิ้นงานด้วยนะครับใครมีโมเดลอะไรมาก็ลองติดต่อเข้าไปดูได้
อ่า
ติดต่อพวกเรามาก็ได้นะครับอยากมีแบบว่า
ใช่ ใช่
low volume อะไรยังไงบ้างเขาบอกบอกเราได้ เราก็รับผลิตเหมือนกันแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยเราก็ทำเหมือนกัน
ใช่ ครับใช่
นะครับนี่อย่างเงี้ยได้ตามแบบเนียนกิ๊ก
อ่าเนี่ยกิ๊กแต่ว่าหลังจาก
นะครับ
CNC มาผิวมันไม่ใสอย่างนี้
อ่าเหมือนเหมือนกันนะครับแผ่นอะคริลิกก็อันนี้หนาหน่อยหนึ่ง
อ่ะ แล้วก็เหมือนกัน ใช่
เราก็ผ่านกรรมวิธีในการปัดเงาขัดเหมือนกันนะครับโดยใช้ตัวเดียวกันกับตรงหน้านี้
ถูกต้อง นะครับ ใช่ ถูกต้อง
จนได้ออกมาใส่ปิ๊งแบบนี้เลยนะครับเป็นไงครับแบบนี้
ใช่
อันนี้คือใช้เวลานานไหมในการ ในการผลิต ทั้งหน้าทั้งหลังรวมๆแล้วโดยประมาณ
ตอนนี้ ถ้าฝาหน้ามองฝาหน้าดีๆ คือมันจะไม่ได้เป็นชิ้นเดียวนะครับ เนื่องด้วยพื้นที่ในการปริ้นหรือว่าเขาเรียกว่าระยะปริ้นเนาะมัน
อ่า
ได้ประมาณจำกัด เราก็เลยแบ่งเป็นสามชิ้นสามชิ้นเราใช้เวลาทั้งหมดประมาณสองวัน
อ่านะครับแล้วก็มาประกอบกันอีกทีหนึ่งโดยการใช้น้ำยาประสาน
แต่จริงๆใช่ ใช่ครับ แล้วก็ข้างหลัง
ข้างหลังตัวที่ CNC ตัวนี้
ถ้าเป็น อ่าตัวที่ CNC ตอนนี้ใช้เวลากัดประมาณครึ่งวัน
อ่าแป๊บเดียวเอง
เดียว
นะครับเพราะเครื่องก็วิ่งตามโปรแกรมถ้ามันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดมันก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็อาจจะมาเสียเวลาตอนที่เรามาขัดชิ้นงานนิดหน่อย
ถูกต้อง
นะครับ
นะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งกันไม่เกินทำได้สองตัวนี้
ใช่ไม่เกินเลยนะ
นะครับแต่ถ้าเรารวมเขียนโมเดลด้วยก็น่าจะราวๆนั้นนะอาทิตย์หนึ่งนะ
ประมาณนั้น
นะครับทำทั้งวันเลยอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้ตัวนี้ขึ้นมาแต่ถ้าเราทำเป็นงาน
ใช่
hobby งานอดิเรกก็ตอนเย็นกลับทีก็อาจจะสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์นะได้โมเดลจนจบ
ใช่ครับ
นะครับ อ่ะประมาณนี้อันนี้คือ
ประมาณนี้
production ในส่วนของ ตัว body และตัวตัวข้างหน้ามัน
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวมีวิดีโอให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวพี่บอมลองพาเพื่อนๆไปดูแล้วก็อธิบายให้เพื่อนฟังด้วยว่า
ใช่ครับ
เอ้ยตรงขั้นตอนนี้มันคืออะไรยังไงเนาะเราอธิบายไปอาจจะยังมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูวิดีโออีกทีหนึ่งตอนหลังจากนี้เนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน
ได้ ครับ โอเค ครับ
หลังจากที่เราได้ part จาก SOLIDWORKS มานะครับ ส่วนแรกที่เราจะทำก็คือส่วนด้านล่างของกีตาร์นะครับ Material ส่วนนี้ที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นตัวอะคริลิกนะครับ เราก็จะใช้ CNC ในการกัดนะครับ ก่อนที่จะเข้าเครื่อง CNC ได้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำพวก Project แคม ก่อนนะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ชื่อว่า SolidCam นะครับ หลังจากเราวาง Operation เสร็จนะครับ เราก็มาดู Operation Animation นะครับว่า การเดินดอกเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดชนตรงไหนไหมนะครับ แล้วก็แอนิเมชันในส่วนนี้นะครับ ก็สามารถเช็คเวลาการกัดชิ้นงานได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถ gen G code นะครับ เพื่อที่ไปเข้าต่อใน CNC นะครับ พอมาถึงเครื่อง CNC นะครับ การนำโค้ดเข้ามาก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ผ่าน SD card ธรรมดานะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ CNC เป็นเครื่อง สองจุดห้า แกนนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของช่างหน้าเครื่องนะครับ ก็จะมีการเซตศูนย์นะครับ เพราะว่างานขนาดนี้ก็ไม่ถือว่าซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็ใช้แค่ สองจุดห้า แกนก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็เซตดอกหน้าเครื่องนะครับ เพื่อให้ตรงตาม Operation ที่เราเลือกในโปรเจกต์ SolidCam นะครับ ในการกัดชิ้นงานที่เป็นอะคริลิกนะครับ ก็จะมีความไม่ยากเท่ากับกัดเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ถึงกับต้องใช้น้ำยา coolant เนาะ แล้วก็ใช้ลมเป่าธรรมดาก็เพียงพอแล้วนะครับ CNC เครื่องนี้ก็จะเป็นบริษัทในเครือของเรานะครับ ก็ชื่อว่า Rabbit Prototype นะครับ ก็รับทั้งงานทำ Prototype นะครับ หรือว่าจะเป็นงาน Mass Production นะครับ ของเราก็จะรับหมดเลยนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พอกัดงานเสร็จออกมานะครับ ก็จะสังเกตว่าผิวงานนะครับอาจจะมีไม่เรียบนะก็จะเป็นขุ่นๆหรือว่ามีช่องทางเดิน tool นะครับ เราก็จะใช้น้ำยานะครับเข้ามาขัดช่วยนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานมีความใส ทีนี้มาดูชิ้นงาน body ที่เป็นส่วนหน้านะครับ ผิวหน้าของกีตาร์นะครับ ตัวนี้เราก็จะมีลูกเล่นนะครับที่เป็นลายดอกไม้นะครับ ซึ่งเราเซฟนะครับไฟล์ที่เราดีไซน์จาก SOLIDWORKS นะครับเป็น STL นะครับ เอาเข้ามาต่อในตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า ZBrush ความสามารถของโปรแกรม ZBrush นะครับก็คือใช้วาดโมเดล ทรี ดี ที่มีความซับซ้อนนะครับ ได้ง่ายได้ไวนะครับ ถ้าเป็น SOLIDWORKS ก็จะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ จากนั้นก็พร้อมที่จะเอาไปปริ้น สาม ดี แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาโมเดลจากไฟล์ ZBrush นะครับ ไปโยนเข้าในโปรแกรม GrabCAD Print นะครับ เพื่อที่ตั้งค่าการวางในการปริ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นการเลือก Material นะครับ ว่าจะปริ้นเป็นรูปแบบยังไงบ้างนะครับ ความละเอียดเท่าไหร่ จากนั้นนะครับเราก็สั่งปริ้นนะครับ โดยผ่านเครื่อง Stratasys เจ แปดสองหก นะครับ เครื่องนี้ความสามารถก็คือสามารถปริ้นเรซินนะครับ ที่มีความใสเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ เทคโนโลยีในการปริ้นนะครับ ความสามารถก็คือไม่มีข้อจำกัดในการสร้างชิ้นงานนะครับ ถ้าเป็นการกัด CNC ก็คือการกัดเนื้อทิ้งเนาะ แต่ถ้าเป็นการปริ้นแบบนี้นะครับ ก็คือการสร้างแบบเหมือนเพิ่มเนื้อชิ้นงานเป็น layer layer ขึ้นมานะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดในพื้นที่การปริ้นนะครับ จะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับของชิ้นงานที่เครื่องปริ้นสามารถปริ้นได้นะครับอพอปริ้นเสร็จออกมานะครับ dimension ที่ได้นะครับก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผิวของชิ้นงานนะครับ ถ้าเป็นความใสก็คือใสเลยนะครับ สุดท้ายก็จะนำมาล้าง support นะครับ แล้วก็ขัดเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ ก่อนที่จะนำไปประกอบนะครับ
อ่าเป็นไงครับ พาเพื่อนๆไปดูเรียบร้อย
ครับ
นะครับ ก็ทำอย่างที่พี่บอมอธิบายเมื่อกี้นี้นะครับก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา
ถูกต้องครับ
<coughs> พร้อมที่จะเอาไปประกอบแล้ว
ใช่ครับ
นะครับโอเคสำหรับ part นี้นะครับ episode นี้นั่นเองก็คือเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ในการทำเจ้าตัว body
Body นะครับ
นะครับก็จะได้ body ที่สวยงามเพราะฉะนั้นเรื่องของการดีไซน์บอกยากครับ เราอยากได้รูปทรงยังไงก็ลองไปหาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับแล้วก็ดีไซน์ตามเข้าไป
ใช่
อาจจะ insert ถ่าย capture รูปมาหรือ save รูปมา แล้วก็ insert เป็น SOLIDWORKS ขึ้นขอบตาม ตามรูป Extrude นู่นนี่นั่นก็ว่าไป
ครับ ใช่ใช่
นะครับหรือจะไปดาวน์โหลดก็ได้นะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับจริงจริงครับ
ในเว็บ GrabCAD ในเว็บอ ของเราเองก็มีแอปเมนู
ใช่แอปเมนู
นะครับเป็นแคด ไทยแล้วตอนนี้
ครับ
นะมีให้เราเข้าไปดาวน์เราโหลดลองไปดูว่าเผื่อมี
ใช่ครับ
นะครับ โอเคจบเรียบร้อยนะครับในตอนนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ติดตามพวกเรามาสามตอนแล้ว
ครับ
อ่านะครับอันนี้ผมย้ายจาก CNC มาทำกีตาร์บ้างละ ใช่ไหมอ่ะก็
<laughs>
ตอนนี้ต้องขอบคุณพี่บอมด้วยให้ความรู้เพื่อนๆเยอะเลยนะครับโอเคสำหรับตอนหน้าเราจะพาไปดูอะไร
ครับผม ไปดูเรื่องของการประกอบ
อ่าใช่ไหมคือ body พร้อมแล้ว
ใช่ครับ
กัดมาเรียบร้อยแล้วอันนี้จะย้ำอุปกรณ์เข้าไปใน กีตาร์ของเราแล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับเป็นการประกอบกับอะไรอีก
กับลองเสียงอ่าใช้ได้จริงหรือเป่ล่านะครับอ่า
นี ไง ประกอบอย่างดีเลยลองเสียงไม่ออก
เสียงไม่ออก
นะครับเป็นเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยนะครับในการ test เสียงเนี่ยเพราะว่า เอ่อ มันไม่ใช่ว่าแค่เสียงออกไม่ออกอย่างเดียวมันมันมีอะไรบางอย่างในการ calibrate เสียง
อ่า
นะครับแต่ละเส้นแต่ละ phase มันตรงแล้วเสียงได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่บอมก็จะมาอธิบายให้ฟังด้วยว่าทำยังไง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในตอนหน้ามันห้ามพลาดเลยนะ
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งเราซื้อกีตาร์มาไม่ได้ custom หรอก
อ่า
แต่ว่ามาฟังคลิปสุดท้ายของเราก็ได้นะ
ใช่ครับถูกต้อง
ว่า กีตาร์ที่เราที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันมันมันตรงเปล่าเสียงมันตรงมาตรฐานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหมพี่บอมจะสอนใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
อ่านะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูในครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยสวัสดีครับ
ครับ